ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ได้มีโอกาสมานั่งทำคลิป เพิ่มเติมนะครับ การใช้งานโปรแกรม Sony Vegas ในเวอร์ชัน Pro สิบห้า นะครับ Pro สิบห้า ซึ่งพวกเราก็ได้เรียนรู้กันไปได้ พอสมควรนะครับ พอที่จะนำไปเป็นทักษะในการสร้างงานสร้างคอนเทนต์ตัวเองได้แล้วนะครับ แต่บังเอิญว่าพอมีเวลาที่จะเพิ่มเติมส่วนที่พวกเราควรควรจะได้รับนะครับ เพราะว่าว่าง ว่างสอนอยู่สองคาบพอดี แล้วก็จะมีสอนอยู่คาบสาม สี่นะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะ ได้อะไรนะครับ จะได้อะไร ก็คือหนึ่ง นะครับ เรามาทบทวนกัน การสร้าง Track Motion การ ย้าย ย้าย track ขึ้นลงนะครับ ย้าย track ขึ้นลงบ้าง แล้วก็การทำ green screen การใส่โลโก้ และก็สุดท้ายก็คือการบันทึกเสียงนะครับ ที่เราจะได้วันนี้ เดี๋ยวเราไปที่โปรแกรมกันเลยครับ เครื่องเร็วหน่อย โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลเร็วนะครับ แต่เครื่องช้าหน่อยก็ เอาจนรำคาญก็มีนะครับ โอเค มาที่หน้าต่างโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ ไปที่ แถบไทม์ไลน์ด้านล่างนะครับ เราไปแทรก track วิดีโอมาหนึ่ง track ครับ คลิกขวานะครับ เหมือนเดิมครับ เราทำเป็นอยู่แล้วนะครับ ไปคลิกขวาเพื่อแทรกแทรก track วิดีโอมาสักหนึ่ง track ก่อนนะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ในข้อสอบจะมีนะครับ ก็คือ รูปแบบการ แทรก track ใน Sony Vegas จะมีอยู่ สอง รูปแบบก็คือ track วิดีโอกับ track Audio นะครับ นะ track วิดีโอนี้ก็จะหมายรวมถึงพวกรูปภาพอะไรที่เรานำมาแทรกด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะรูปภาพเคลื่อนไหวแค่นั้นนะครับ โอเค เราแทรกมาเรียบร้อย นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ แถบตรงนี้ track name ตรงนี้นะครับ เวลาเอาเมาส์ชี้มันจะบอกว่า track name อยู่นะครับ ให้เรา ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วตั้งชื่อให้มันหน่อยนะครับครูก็จะใส่ว่าวิดีโอหลักแล้วกัน วิดีโอหลัก นะครับ หลักอะไรก็แล้วแต่ให้มันเข้าใจเรานี่แหละนะครับ โอเคครับ อันต่อไปเดี๋ยวเราไปดึงวิดีโอมาสักหนึ่ง หนึ่งคลิปแล้วกัน นะครับ ของนักเรียนก็อาจจะเป็น ที่ไปถ่ายมาก็ตามแต่หรือว่าจะไปดาวน์โหลดมาเพื่อที่จะลองฝึกก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวครู ครูได้แล้วนะครับ ไปเอา บรรยากาศบ้าน ลีซูโฮมสเตย์นี่มาลองทำดูสินะครับปึ๊บว่า โอ้โหสวยงามเลยนะครับ อลองเล่นดูก่อนนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ เดี๋ยว ก็อันนี้นี่ก็ ก็เอาชื่อเขานี่แหละมาใช้งาน นะครับ เราได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาใส่ ชื่อหน่อยนะครับ title หน่อยนะครับ title คลิปสักหน่อยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปใส่ title ถ้าเรา มาที่ Media Generate แล้วก็มาที่ Title Text เลย หรือว่าจะใช้ Legacy Text อะไรก็แล้วแต่นะครับสองอย่างนี้สำหรับการพิมพ์นะครับ พิมพ์ Title นะครับ เราต้องนึกนึกเสมอว่า ข้อความหรือสิ่งที่จะต้องอยู่หน้าคลิปหลักนี้ มันจะต้องเป็นแท็กที่อยู่ด้านบน เท่านั้นนะครับ ด้านบนวิดีโอหลักเท่านั้นนะครับ มันเป็นการซ้อน overlay นั่นเองนะครับ ซ้อน layer หรือซ้อน overlay นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปแทรก video track ขึ้นมาอีกหนึ่ง track นะครับ ปั๊บนี่มันก็จะสร้างขึ้นมาให้เรียบร้อยโอเค เราก็จะยกข้อความลงมาวางครับ ยก title ข้อความลงมาวาง จากแท็บ Media Generator ตรงนี้นะครับโอเค เราได้แล้วไปเปลี่ยนฟอนต์หน่อย ครับเปลี่ยนฟอนต์หน่อยเซ ผมยังไม่รู้อันไหนสวยอะไรอะไรนะครับ ก็เลือกๆไปก่อน ชื่อหาหาหา ครูนี่เลือกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พิมพ์ก่อนแล้วกันนะครับ ครูก๊อปมาแล้วเมื่อสักครู่วางเลย เอาไงล่ะ วางปุ๊บนี่ ก็จะยาวๆหน่อย เอ็ม พี โฟร์ นี่ไม่เอาลบออก เอาแค่ โฮมสเตย์ อำเภอนี้ไม่เอานะครับ ให้พอรู้ให้พอรู้ ย่อลงมาหน่อย ชึบ ไม่ต้องเอาตัวใหญ่นะ เอามาอีกเอาลงมาบรรทัดใหม่ได้นะครับ บรรทัดใหม่ได้นี่ เลือกทั้งหมดแล้วก็เลือกหยัดกึ่งกลางให้เขาซะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ Scale มาดู Locate นะครับ โอเค Advanced อ่า Advanced Line นะครับเอาให้มัน ใกล้ๆกันหน่อยนะครับบรรทัดนั่นเองนะครับดึง ในส่วนของ Advanced มันจะมีคำว่า Tracking อยู่นะครับแล้วก็ Line Spacing นะครับ เราสามารถเลื่อนให้มันใกล้ๆกันได้โอเคไปเปลี่ยนฟอนต์ครับคราวนี้ เปลี่ยนฟอนต์ ดี เอส เอ็น ใช้ฟอนต์ดีนะอ่า อันนี้แล้วกัน ข้างหน้าอีกอ่าโอเคไปใส่สี สี นี้นะครับเพื่อให้เด่นชัดขึ้นเราไปใส่เส้นขอบตรง ในส่วนของ outline นะครับ นี่นะครับส่วนของ outline เดี๋ยวนี้เราเจอปัญหาก็คือ ตรง Home Stay กลันไม่เห็นนะครับ ไม้กลันไม่เห็นเดี๋ยวจะมีวิธีแก้ง่ายๆนะครับเอาไปใส่เงาให้หน่อยครับ เงาเงาเงา ชึบใส่เงาใส่เงา ประมาณนี้ เอาไปแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงคำว่า Home Stay อย่างนี้เห็นไหมมันจะมีกระลันอยู่ นะครับแต่ทำไมมันมองไม่เห็น ใน Sony Vegas จะมีปัญหาเรื่องวรรณยุกต์นะครับท้ายๆนะครับวิธีแก้ให้เราเอาเอาเอา cursor ตำแหน่งของตัวอักษรเอาไว้ท้ายข้อความนั้นเลยนะครับแล้วก็เคาะหนึ่งครั้ง อ่าก็จะมานะครับ แก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้ดีที่สุดนะครับ เรียบร้อยครับ โอเค นักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ที่มันเหมือนมีรูปนาฬิกาอันนี้คือ เป็นเครื่องมือในการสร้าง แอนิเมชันให้มันนะครับการเคลื่อนไหวให้มันเล็กๆน้อยๆที่เราต้องการสามารถทำได้หมดนะครับเช่นคุณจะไปเปลี่ยนสี นะครับคือช่วงหนึ่งช่วงแรกให้มันเป็นสีนี้และอีกช่วงหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งให้เป็นอีกสีนี้ นะครับเราไปใช้งานตรงนี้กันนะครับคลิกที่ Animate ครับ อ่าครูก็วางตำแหน่งไว้มั่วๆไปก่อนละนี่ตรงนี้จะเริ่มจากตรงนี้ให้มันเป็นสี อะไรดีวะ สี เขียว สีเขียวแล้วกัน ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนได้ หลายคนอาจจะถามว่าถ้าหนู หนูหรือผมทำให้มันเป็นหลายๆสีได้ไหมก็ได้นะครับก็วางตำแหน่งไปนะครับวางตำแหน่งไปอันนี้ครูเอาสองสีก่อน นะครับ ดูเอาสองสีก่อนเอาไปดูกันนะครับไปดูประมวลผลกันเป็นยังไง ปึ๊บ แวบอ่าเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนสีอย่างนี้นะครับ เราไปใส่เอฟเฟกต์ให้กับข้อความนิดนึงนะครับเราสร้าง fade in เข้ามา fade out เข้ามารอการใส่ transition ง่ายๆนะครับเพื่อเป็นเอฟเฟกต์เข้าออกให้กับข้อความนิดนึงนะครับไปที่ transition ครับ เราจะให้มันซูมเข้ามาครับเราคลิกที่ Effect Zoom ครับ เป็นการสร้างซูมแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปใช้คำสั่ง crop zoom นะครับ วาบ ตอนจบกูจะให้มันเป็นเฟดเอาท์ธรรมดานะครับค่อยๆมืดลง อ่าแค่นี้ครับ บรรยากาศบ้านลีสู่โฮมสเตย์โอเค อ่าได้แล้วอ้าวโอเคครับไปดูตัวนี้ต่อนะครับ อันต่อไปกูจะมาใส่โลโก้นะครับกูจะใส่โลโก้เพราะฉะนั้นโลโก้ก็จะต้องอยู่เหนือ นะครับอยู่ขึ้นไปอีก track อีก track หนึ่งนะครับเราก็แทรกเข้าไปอีกนะครับแทรกขึ้นไปอีกแทรก video track นะครับเพื่อที่จะใส่โลโก้ โอเคไปดูกันว่า ไปที่ Explorer นะครับแล้วไปที่ ที่เก็บ ภาพของเรานะครับโลโก้ของเราเดี๋ยวผมขยายให้มันเห็นครับ บางทีมันชอบเด้งออกกูเอานี่แหละ แวบ นะครับแล้วก็ได้แล้ว ดึงเอาแค่ไหน วิดีโอเดี๋ยวกูจะเอาสั้นๆก็พอพอเป็นตัวอย่างนะครับพอเป็นตัวอย่าง ถึงนี้นะครับตัดออกกดตัว S ครับตัดออกส่วนข้างหลังกูไม่เอากูตัดออกอย่างนี้ นะครับกูจะดึงโลโก้มาให้มันจนสุดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าโลโก้ตรงนี้มันมาเต็มเลยจริงๆกูต้องการเอาไว้มุมใดมุมหนึ่งใช่ไหม มุมใดมุมหนึ่งนะครับเพราะมันเรียกว่าโลโก้เหมือนในทีวีนะครับเหมือนในทีวี โอเคครับวิธีการจัดการก็ที่ให้ให้เรามาที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับมันจะบอกว่า more ถ้าเป็นเวอร์ชันสิบสามไอ้สิบสี่ลงไปนะครับส่วนนี้ คำสั่งเหล่านี้นี่ ที่สำสำคัญหรือจำเป็นมันจะมา อยู่แถวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ อ่า แต่เราก็สามารถดึงมาได้นะครับดึงมาเพื่อจัดการได้ตรงนี้ยังไง มาดูนะครับมาคลิกตรงนี้เพื่อจะให้มันมาอยู่ตรงนี้ใช้งานง่ายแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาคลิก track motion แล้วก็ track effect อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ปุ๊บมันก็จะมาเห็นไหมมาแล้ว อ่าคราวนี้ track motion ถ้าอยู่ตรงนี้เราก็เลือกอ่า เราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยเพราะว่ามันมาอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับนี่คือ track motion คลิกหนึ่งครั้งปั๊บ นี่นะครับ ดัน scroll ขึ้นไปมันจะขยาย ลาก scroll ลงมาก็จะย่อนะครับ เมื่อเอาเมาส์มาชี้ตรงมุมกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้มันจะมีจุดกลมๆเล็กๆให้เราดันเข้าไปให้แล้วให้สังเกต ไฟล์ที่เรายกลงมาเมื่อสักครู่นะครับมันก็จะเล็ก นะครับหรือขยายได้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับยกตรงนี้ไม่ได้นะครับ คราวนี้เราจะยกมาไว้มุมด้านนี้ของจอจอเราก็ยกไปเลยครับ เราก็ยกไปเลยแวบแวบนี่บังของเขาไว้เลยชึบ เรียบร้อย นะครับเรียบร้อย โอเคคราวนี้โลโก้กูอยากจะให้มันเป็นหมุนๆนิดนึงนะครับหมุนเข้านะครับเราก็มาที่ transition ใน effect อันแรกนี่นะครับบินนะครับชึบมายกมาวางอันนี้เลยปั๊บ จบกูก็จะให้มันหมุนออกเช่นเดียวกัน จบ อ่าไปดูกัน แวบ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปครับ อ่า เพิ่มเติมอันต่อไปนะครับ ก็คือการเทคนิคการ ใช้คำสั่ง chroma key หรือ green screen นั่นเองนะครับ เราแทรก video track ขึ้นมาอีกหนึ่ง track ให้มันอยู่ข้างบนนะครับ ให้มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน อ่ะ ไม่เอาสิ เราต้องแทรกตรงนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะ อันนี้ลบออกก่อนนะครับ ลบออกก่อน เราต้องแทรกระหว่างนี้ เพราะโลโก้เราจะไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ถ้าเราไปจัดการแทรกวิดีโอตรงนี้แล้ว green screen อยู่ข้างบนโลโก้เรา มันก็จะทับนะครับ มันก็จะทับ เพราะฉะนั้นเราวางแผนดีๆ เดี๋ยวครูลบอันนี้ออกก่อน เราต้องมาแทรกตรงนี้ครับ แทรก track ที่อยู่ใต้โลโก้เรานะครับ ชึบเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ โอเค ไปหา green screen มาใส่นะครับ พอดีครูดาวน์โหลดลงมานะครับ ครูไม่ได้ จัดการเอง ครูไปใช้วิธีการดาวน์โหลดเอา ลงมาไว้ใช้งาน เอาแบบ ติด green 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 เอาฉากเขียวอันนี้ห้องส่งนะครับ ครูก็จะยกลงมาวางชึบ ดูที่เป็นยังไง นะครับ เสียงไหมนี่ ไม่รู้ว่ามีเสียงหรือเปล่า อ่า เห็นไหมมันจะมีสีเขียวๆอยู่ นะครับ ตรงเขียวๆตรงนี้แหละที่เราสามารถใช้คำสั่ง นะครับคำสั่งไม่ไม่เอาฉากเขียวนะครับ แต่ให้มันทะลุมองแล้วทะลุไปข้างหลังเพื่อที่จะให้มามองเห็น มองเห็นวิดีโอที่เราเตรียมไว้นะครับ วิดีโอแค่นี้ เดี๋ยวคุณไปตัดอันนี้ออกก่อนนะครับ กด S ครับ ในส่วนที่เราต้องการนะครับ เพื่อให้มันเท่าๆกัน จัดให้มันเฟดเอาออกทั้งสองอันอ่าไปดูว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์ตัวไหนนะครับ พอเราได้ วิดีโอ green screen ลงมาแล้วนะครับ เราใช้คำสั่ง หรือไปคลิกที่ปุ่ม Video Effect ครับ แล้วมาเลือกคำว่า Chroma Key ครับ ตรงนี้ครับ แล้วมาเลือกด้านขวา Green Screen ครับ ยกลงมา ลากอย่างนี้นะครับ คลิกแล้วลากลงมาวางในวิดีโอที่มันมี Green Screen อยู่แวบอ่าเห็นยัง แล้วก็ดึงตรงนี้เพื่อให้ได้แสงตามต้องการนะครับ แสงให้มันพอดี อย่าให้เยอะ เพราะถ้าดึงเยอะไป มันจะกลืนเอา ฉากหน้าที่เป็นที่เรานำมาสร้าง green screen นะครับ อันพอดี โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยลองเล่นดูว่าเราต้องควรปรับอะไร โอ้เจอแล้วที่ต้องปรับนะครับ ก็คือข้อความมันไม่พอดีกับช่อง หน้าจอเล็กๆ green screen ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะไปปรับ ช่องนี้ให้มันพอดีก่อน คลิกตรงนี้ชึบ นะครับ คลิกข้อความก็คือเราจะทำให้มันเล็กลงนั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรมากทำให้มันเล็กลงเฉยๆให้มันพอดีพอดีกับหน้าจอเล็กๆตรงนี้เนี่ยเหมือนห้องส่งเลยตรงนี้ เหมือนเรากำลังถ่ายทำอยู่ในห้องสตูดิโอนะครับ ชึบ โอเค จบและใส่โลโก้หนึ่งสร้าง green screen หนึ่งใส่ข้อความแล้วก็วิดีโอนะครับการตัดวิดีโออย่างนี้ นะครับเรียบร้อยนะครับเรามาดูอันสุดท้ายวันนี้นะครับก็คือการบันทึกเสียง นะครับ เดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับบันทึกเสียงคำสั่งบันทึกเสียงก็คือหนึ่งใช้คำสั่งบนแป้นพิมพ์กด Ctrl R นะครับ Ctrl R ก็คือมันจะขึ้นอย่างนี้ชึบเห็นไหมพอมันขึ้นอย่างนี้ปั๊บ นะครับตรงนี้ แปลว่าเขาจะถามเราว่าเราต้องการเก็บเสียงไว้ในโฟลเดอร์ไหนปลายทางตรงไหนนั่นเองนะครับเอาออกไปก่อนนะครับอีกคำสั่งหนึ่งครับโดยใช้เมาส์คลิกตรงนี้ครับ มันจะเป็นรูปไมค์อยู่นะครับคลิกปุ๊บมาที่เดียวกันเหมือนเหมือนคำสั่ง Ctrl R เมื่อสักครู่เป๊ะเลยนะครับโอเค เรามีสคริปต์เรียบร้อยเราก็กดโอเคไปเลยครับ สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศบ้านลีสู่โฮมสเตย์ วิวสวยมากๆเลยนะครับวันนี้ ไปดูกันครับ แค่นี้นะครับดันถ้าไม่ มันจะเรากดหยุดมันจะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ หมายถึงว่า เขาจะถามว่าเราต้องการไปเปลี่ยนชื่อนี้ไหม นะครับเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนก็ดันออกไปเลยหรือต้องการลบก็กดที่ delete ออกเมื่อสักครู่นะครับไปดูกันเสียงเป็นยังไง สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศบ้านลีสู่โฮมสเตย์ วิวสวยมากๆเลยนะครับวันนี้ ไปดูกันครับ โอเคนะครับเสียงได้แล้วนะครับต้องการความหนักเบาค่อยยังไงก็สามารถลดได้จาก หนึ่งวิธีนี้นะครับมันดังไปก็ลดลงวิธีนี้ได้ วิวสวยมากๆเลยนะครับวันนี้ ไปดูกันครับ ดูนะเที่ยวชมบรรยากาศบ้านลีสู่โฮมสเตย์ โอเค ให้มันเท่าอันเดิมไว้ก่อน เอาลงมา ดังไป นะครับ อ่าขั้นตอนสุดท้ายที่ครูว่าจะให้ พวกเธอได้เรียนรู้กันก็คือการใส่เอฟเฟกต์เสียงนะครับไปดูกันเอฟเฟกต์เสียงจะอยู่ ตรงนี้นะครับแม้กระทั่งเอฟเฟกต์วิดีโอเพิ่มเติมนะครับมันจะใช้สัญลักษณ์เดียวกันก็คือ เอฟ เอ็กซ์ วิดีโอก็ เอฟ เอ็กซ์ นะครับจัดการได้ไปดูเสียงก่อน เอฟ เอ็กซ์ ขึ้นไป นะครับ คราวนี้ เสียงอะไรที่เราต้องการนะครับอ่าอย่างเช่นกูอยากให้มันเป็นเสียงก้องเวลาเราเหมือนเราร้องเพลงใน ในร้านคาราโอเกะจะมีเสียง reverb นะครับเอฟเฟกต์ reverb นะตรงนี้ ชึบไป ได้แล้ว ลองเล่นดูสิ สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศบ้านลีสู่โฮมสเตย์ วิวสวยมากๆเลยนะครับวันนี้ไปดูกันครับ อ่า อ่าจะเข้าไปแก้ไขเมื่อกดออกแล้วเผลอกดออกอยากไปแก้ไขก็กด เอฟ เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ กด เอฟ เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับถ้าจากลบ Effect ออกก็กด เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้ F คูณตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ตัวกากบาทตรงนี้ออกมันก็จะลบ Effect ออกให้เราอ่าจบเพียงเท่านี้ครับ เรื่อง render file นะครับครูไม่ขอบอกนะครับพวกเราทำเป็นกันหมดอยู่แล้ววันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้พวกเรารักษาสุขภาพโชคดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ